ชุดเครื่องเพชรที่เจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีสวมใส่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช ถือว่าเป็นหนึ่งในชุดเครื่องเพชรพระราชมรดกของรัชกาลที่ หก ที่ทรงพระราชทานให้กับ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี มีเรื่องเล่าว่าความงามของเครื่องประดับอัญมณีที่พระนางเจ้าสุวรรณาพระวรราชเทวี ทรงครอบครองนั้นมีเรื่องเล่าจากข้าราชบริพารในพระองค์ เล่าถึงเหตุการณ์ในร้านขายเพชรและเครื่องประดับในสหรัฐอเมริกาว่า เครื่องเพชรส่วนพระองค์ทำฝรั่งตกตะลึงจนตาค้างมาแล้ว วันหนึ่ง ทั้งสองพระองค์ทรงดำเนินผ่านร้านทิฟฟานี่ เสด็จทอดพระเนตรเห็นสร้อยทับทิมในตู้กระจกหน้าร้านก็เสด็จเข้าไปทอดพระเนตรพนักงานขายชาวอเมริกัน แสดงอาการเหยียดสตรีผิวเหลืองผู้นี้ แทนที่จะกล่าวต้อนรับกลับบอกว่า Oh, it's very expensive ซึ่งก็แปลว่าของชิ้นนั้นแพงมากนะ สาวชาวอเมริกันผู้นั้นแสดงท่าทางดูหมิ่นดูแคลนอย่างไร้เหตุผล ทั้งสองพระองค์ไม่ทรงยอมให้ใครมาลบหลู่พระเกียรติได้ง่ายๆ จึงรับสั่งให้ข้าในพระองค์เปิดกระเป๋าเครื่องเพชรออกให้พนักงานขายคนนั้นดู พนักงานคนนั้นถึงกับผงะ เปลี่ยนอากัปกิริยามานอบน้อม ทูลเชิญเสด็จให้เข้าไปทอดพระเนตรของข้างใน แต่ก็สายไปแล้ว เมื่อพระองค์ทรงปฏิเสธและประทานบทเรียนแก่พนักงานผู้จองหอง กลายเป็นแมวเชื่องเชื่อง ทรงหยิบสร้อยทับทิมที่ทรงมีออกมาเทียบกับของทิฟฟานี่ แล้วปรารภเป็นภาษาอังกฤษ แปลได้ว่า ของฉันงามกว่า ก็อยากรู้เท่านี้แหละ รับสั่งแล้วก็เสด็จออกจากร้านนั้นไป นี่คือเรื่องเล่าถึงอัญมณีทรงคุณค่าที่ประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้ แม้อัญมณีที่ว่าล้ำค่าเพียงใดยังเทียบไม่ได้กับพระเกียรติคุณของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี พระธิดาองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงถือปฏิบัติมาตลอดพระชนชีพ ประดับไว้ในแผ่นดินอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เปรียบดั่งเพชรแท้อันหาค่าไม่ได้ แห่งราชวงศ์จักรี